อ้าวนี่นะครับลูกค้ามารับรถไถนะครับ อ่าตรงขึ้นมาเลย ยกยกหางขึ้นหน่อยพี่ อ่าได้ได้อยู่ได้อยู่มา มาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาขึ้นมา มาขึ้นมาขึ้นมา
ตรงมาเลยเด้อ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ค่อยๆขึ้นมาเลย
ตรงมาเลยตรงมาเลย
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับค่อยๆถอยค่อยๆถอยถอยมาเลย มาเลยครับ
คือล้อคือล้อล้อหน้า
คือล้อตรงเลยคือล้อตรงเลย
ตรงมาเลยตรงมาเลย
คือล้อตรงเลยพี่เอาตรงมาเลยตรงมาตรงๆเลยไม่ต้องเลี้ยวเลยไม่ต้องหัก ตรงมาตรงมา อ่าให้มันสโลว์มาค่อยๆ อ้าว โอเคเลยแจ๋วเลย อ้าวนี่นะครับ ชิบาบุระสิบหกแรง ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อย